เปิดให้เช่าแล้ววันนี้กับพื้นที่ Living Co-Space พื้นที่สำหรับจัดอบรม จัดสัมมนา หรือว่าจัด Workshop และที่สำคัญยังมีห้อง Role Play Space ที่แรกและที่เดียวในประเทศไทย ให้คุณได้ฝึกปฏิบัติก่อนลงสู่สนามจริง สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับมาชมพื้นที่ Living Co-Space กันนะครับซึ่งจะเป็นพื้นที่สำหรับจัดอบรม จัดสัมมนา หรือว่าจะจัด Workshop ก็ได้นะครับเพราะว่าภายในเนี่ยมีสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยครบครันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยี หรือว่าสำหรับเรียนทฤษฎี หรือว่าสำหรับเรียนปฏิบัตินะครับแล้วก็ภายในเนี่ยจะน่าสนใจขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันครับ ในเรื่องของการเดินทางนะครับต้องบอกว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่จะเดินทางมายังพื้นที่ Living Co-Space ของเรานะครับเพราะว่าพื้นที่ของเราเนี่ยจะอยู่ติดกับรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สถานีสุทธิสารเนี่ยเพียงแค่ศูนย์เมตรเท่านั้นนะครับหรือเรียกง่ายๆว่าขึ้นสถานีมาออกทางออกสี่เนี่ยก็จะเจอกับพื้นที่ Living Co-Space ของเราเลยครับแล้วก็อีกเรื่องนึงครับที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะกังวลนะฮะในเรื่องของพื้นที่รองรับการจอดรถเนี่ยพอหรือเปล่านะฮะต้องบอกว่าพื้นที่ Living Co-Space ของเราเนี่ยมีพื้นที่จอดรถเนี่ยมากกว่า สามสิบ คันเลยนะครับต้องเรียกว่าหมดกังวลเรื่องที่จอดรถได้เลยครับ ถัดเข้ามาด้านในนะครับทุกคนพื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่หลักของ Living Co-Space ของเรานะฮะต้องบอกว่าเฮ้ยพอผมเข้ามาแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันโอ่โถงนะด้วยดีไซน์ที่ตกแต่งมาเนี่ยแบบเป็นสีเขียวสีส้มแล้วก็มีสีไม้นะครับทำให้พื้นที่ตรงนี้วิน่านั่งเรียนสุดๆเลยนะครับซึ่งพื้นที่ Living Co-Space ตรงนี้นะครับก็จะมีพื้นที่เนี่ยขนาดประมาณสัก สามร้อยห้าสิบ ตารางเมตรนะครับต้องบอกว่าเออค่อนข้างกว้างเลยนะครับสามารถจัดรูปแบบของงานเนี่ยได้หลากหลายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบ theater เป็นแบบสัมมนาอบรมหรือว่าจะ Workshop หรือว่า conference ก็ตามนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความต้องการหรือว่าการใช้งานของผู้ใช้บริการพื้นที่ของเราเลยนะฮะอย่างเช่นตอนนี้นะครับผมจัดให้ดูเนี่ยเป็นแบบ classroom นะครับที่รองรับผู้เข้าร่วมอบรมเนี่ยได้ถึง ห้าสิบ คนเลยนะฮะแต่ถ้าจัดเป็นแบบ theater เนี่ยรองรับได้เต็มที่เลยนะครับ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย คนเลยนะฮะและมีหนึ่งจุดนะครับที่ผมว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับที่ทำให้การสอนของคุณหรือว่าการจัดสัมมนาของคุณเนี่ยมีความน่าสนใจมากขึ้น แล้วก็มีความครบครันมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งเจ้า Hyundai Smart Board ตรงนี้นะครับก็จะมีฟังก์ชันเนี่ยให้สำหรับผู้ที่มาใช้บริการของเราเนี่ยหลากหลายด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเข้าอินเทอร์เน็ตนะครับเปิดคลิป Presentation แบบนี้เลยนะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งจุดนะครับที่ผมมองว่าเหมาะสำหรับจัดคอร์สสัมมนาหรือว่าจัดอบรมมากๆเลยนะครับเพราะว่าเจ้า Hyundai Smart Board ตรงนี้นะครับสามารถเปิดเป็นโหมดของ Blackboard ได้ด้วยนะครับแบบนี้เลย อ่าเห็นไหมครับทุกคนเราแค่หยิบปากกาที่อยู่บริเวณตรงนี้เนี่ยมาเขียนเนื้อหาที่เราอยากจะเขียนได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเขียนนะ Living Co-Space อ่าเห็นไหมทุกคน สะดวกสบายมาก เห็นไหมเราก็เขียนเนื้อหาอะไรก็ได้นะครับที่เราจะอยากจะสื่อสารกับผู้ที่เข้าร่วมอบรมในคอร์สของเรานะครับถ้าเราอยากจะเปลี่ยนเราก็แค่ลบ เห็นไหมฮะ แค่นี้เองนะครับก็จะทำให้การสอนของคุณหรือว่าการจัดคอร์สหรือจัดสัมมนาของคุณเนี่ยมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นครับ ถัดมาด้านนี้นะครับทุกคนจะเป็นมุม Coffee Break และกันที่ผมเรียกนะฮะซึ่งมุมนี้นะครับก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยครบครันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตู้แช่เครื่องดื่มนะครับไมโครเวฟเครื่องปิ้งขนมปังหรือว่าเครื่องทำกาแฟสดตรงนี้เรามีคอยอำนวยความสะดวกตลอดเวลาครับและพื้นที่ตรงนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถจัดเป็นมุม snack box ก็ได้นะครับที่เอาไว้คอยอำนวยความสะดวกสำหรับคนที่มาเข้าอบรมกับคอร์สของเรานะครับหรือว่าจะทำเป็นมุมไลน์บุฟเฟ่แบบจริงจังก็ทำได้เช่นเดียวกันครับ และนี่เลยนะครับทุกคนไฮไลท์ของพื้นที่ Living Co-Space ของเราเลยนะครับที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็คือห้อง Role Play Space นั่นเองนะครับที่ผมเนี่ยอยากจะให้ทุกคนได้ดูกันนะครับเพราะว่าจุดประสงค์หลักเลยนะครับที่เรารังสรรค์ห้อง Role Play Space ห้องนี้ขึ้นมานะครับต้องเพื่อต้องการที่จะให้พื้นที่ทั้งหมดเนี่ยเป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้อย่างแท้จริงเลยนะครับได้เรียนทฤษฎีด้วยแล้วก็ได้ฝึกปฏิบัติจริงด้วยที่ห้อง Role Play Space ห้องนี้นั่นเองนะครับโดยห้อง Role Play Space ห้องนี้นะครับเราดีไซน์ออกมาเป็นห้อง One Bedroom ขนาด สามสิบห้า ตารางเมตรนะครับเหมือนเรายกคอนโดมาไว้ที่ห้อง Living Co-Space ของเราเลยนะครับโดยจุดเด่นของห้องนี้เลยนะฮะเราจะมี guideline แบบนี้นะฮะที่เป็น guideline สำหรับนายหน้าอสังหาริมทรัพย์มือใหม่หรือว่าเพิ่งเริ่มต้นเนี่ยได้เข้ามาบริเวณพื้นที่ห้องนี้นะจะได้เห็นว่าเออว่าเราเนี่ยจะต้องพูดอะไรบ้างเราต้องขายอะไรบ้างข้อมูลสำคัญที่เราต้องนำเสนอลูกค้าเนี่ยมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับโดย guideline แบบนี้นะฮะเราก็จะมีอยู่ทุกพื้นที่ภายในห้อง Role Play Space เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นห้องนั่งเล่นนะฮะหรือว่าห้องนอนก็ตามนะครับแล้วก็ห้องครัวแม้แต่ในห้องน้ำเนี่ยเราก็จะมี guideline แบบนี้ทุกห้องเลยนะครับเพราะว่าเราตั้งใจจริงๆนะฮะอยากจะเป็นเหมือนไกด์นำทางละกันให้กับนายหน้ามือใหม่ได้รู้ว่าเราเนี่ยต้องพูดอะไรกับลูกค้าบ้างนะครับข้อมูลเนี่ยจะได้ไม่ตกหล่นจะได้ครบถ้วนครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือห้อง Living Co-Space กับห้อง Role Play Space ที่ผมเนี่ยได้พาทุกคนมาดูกันนะครับและตอนนี้นะครับบอกเลยว่าพิเศษสุดๆสำหรับนายหน้าที่เป็นสมาชิกระดับพรีเมียมกับทาง Livinginsider ของเราเนี่ยก็สามารถมาใช้บริการพื้นที่ตรงนี้ได้ในการ train พนักงานหรือว่า train คนในทีมให้มีบุคลิกภาพดีขึ้นฝึกทักษะการขายให้มีความเป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้นครับและนอกจากนี้นะครับหากใครที่ต้องการจะใช้บริการพื้นที่ของเราเนี่ยก็สามารถติดต่อตามช่องทางตรงนี้ได้เลยนะฮะสำหรับนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ